สวัสดีครับผม สวัสดีพาแลงคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงพาแลงทุ่มกว่าๆ นะครับเนาะ นี่ ได้หน่อไม้สดๆ มาแกงสู่พี่น้องซิมได้บาดนี้นะครับ โอ้ บักพริกหลอ มันบ่มีบักพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง มีพริกกะเหรี่ยงแจ่วเลยนะครับ ผักเครื่องเคียงเฮา เห็ด ผักกะแยงนะครับ ขาดบ่ได้คือผักกะแยงแล้วครับ แกงหน่อไม้เฮานี่ ผักกะแยง ผักอีตู่ พริกกะเหรี่ยงพี่น้อง กะเหรี่ยงแท้ ลงใส่เลยจักหน่อย ผักกะแยงแล้วก็ได้เห็ดครับผม แกงอีสานแต่ว่าได้เห็ดญี่ปุ่นพี่น้อง <laughs> แม่นบ่มีแต่เห็ดนี่นะครับ แกงแบบอีสาน อีสานบ้านเฮา แต่ว่าได้เห็ดญี่ปุ่น ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักชะอมนะครับ ชะอมก็ได้มาครับ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวตักแม่สายไหมก่อน เพิ่นบ่กินชะอมนะครับ เฮาก็ใส่ธรรมดาก่อน แต่ผักกะแยงแบบแซ่บ นี่พี่น้อง เครื่องเคียงเฮา ขาดบ่ได้คือผักกะแยงนาเด้อพี่น้อง ตำโอแกงอันพวกมื้อนี้ ผมใส่บักพริกหลอไปเลย เนี่ย พิเศษ พิเศษเลยเด้ พริกหลอนี่ กินแล้วแบบชั่วอาชั่วอาโลดพี่น้อง คนซะก่อนพี่น้อง ข้าวเบือสิติดหม้อ เดี๋ยวรอบัดสุกครับพี่น้องเด้อ รอบัดสุก แล้วขึ้นเวทีกลางกันเลย บุ้ย สุดยอดหลอ เทิงแดงเทิงนุ่มบาดนี่ โอเคครับผม โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง แกงหน่อไม้สดๆ พี่น้อง เบ้ย ซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่นัวขนาดเลยนะครับ เอา ผมสิใส่เลยเด้บาดนี้ รวมเลยเด้ ใส่เห็ดใส่หยังเลยเด้ ใส่เห็ดผักอีตู่ลงไปเลยเด้ เบ้ย พุ่นน่ะเต็มหม้ออายะพี่น้องเอ้ย คักบ่ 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 เห็ดสุกก็โอเคแล้วพี่น้อง แต่ว่าสุกแซ่บ แกงหม้อใหญ่เลยพี่น้อง ปึ๊บ แกงหน่อไม้สดๆ เอ้ย คักหลายพี่น้อง มา ขึ้นเวทีกลางกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ขึ้นเวทีกลางกันเลย เห็นบ่พี่น้องนะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอันนี้ลงไป เดี๋ยวผมตักให้แม่สายไหมก็จะเข้าแล้วก็เดี๋ยวใส่ผักชะอมปิดท้ายรายการนะครับ สุดยอด แกงหน่อไม้สดๆ แบบนี้ เห็นบ่ โอะๆ เลย คุณบักพริกหลอเฮา โอเคครับผม เดี๋ยวรอใส่ผักชะอมปิดท้ายรายการ เดี๋ยวตักก่อน นะ ขั้นตอนต่อไปรอบสุดท้าย รอบมิดไนท์ ปิดท้ายด้วยผักชะอม นี่ ตักเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ใส่ผักชะอมเข้าไปก็สุดยอดแล้ว แกงอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ใส่ชะอมเข้าไป แม่สายไหมเพิ่นบ่มัก แต่ว่าแกงใส่ต่างหากให้เพิ่นแล้วล่ะนะครับ ใส่ผักชะอมลงไป อ่ะ พี่น้องเอ้ย ใส่ผักลงไปก็สุกแล้วเด้นี่ ขึ้นเวทีกลางได้บาดนี้ ขึ้นเวทีกลางกันเลยครับผม พริกลูกโดดโอะโอะ โอเค เรียบร้อยครับผม สุกแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวปิดฝา แกงหน่อไม้สดๆ ครับผม กันอยู่นะครับเด้อ กินด้วยกันครับ นี่ครับพี่น้อง เวลากินข้าวเลยเด้อบัดนี้ โอ้ย ใส่ผักขาเยอะๆ พริกหลอเข้าไปใส่บาตรพี่น้อง หาพริกหลอบ่มีเนาะ มา แกงหน่อไม้ครับผม อันนี้แจ่วบอง ทอดปลาจักหน่อย เป็นพิธี โอ้ นี่เด้ พริกหลอ พริกหลอ แล้วก็พริกหนุ่ม โอ้ มีอยู่สองลูก 2 เม็ด 2 เม็ด โอเคครับ เดี๋ยวชิมดูกัน เดี๋ยวจางจักหน่อย จางไว้ พอดีละ เดี๋ยวบอก โอเคครับ แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้สด สวัสดีครับผม สวัสดีพาแลงคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงพาแลงทุ่มกว่าๆ นะครับเนาะ นี่ ได้หน่อไม้สดๆ มาแกงสู่พี่น้องซิมได้บาดนี้นะครับ โอ้ บักพริกหลอ มันบ่มีบักพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง มีพริกกะเหรี่ยงแจ่วเลยนะครับ เอาเครื่องเคียงเฮา เห็ด ผักกะแยงนะครับ ขาดบ่ได้คือผักกะแยงนะครับ แกงหน่อไม้เฮานี่ ผักกะแยง ผักอีตู่ พริกกะเหรี่ยงพี่น้อง กะเหรี่ยงแท้ ลงใส่เลยจักหน่อย ผักกะแยง แล้วก็ได้เห็ดครับผม แกงอีสาน แต่ว่าได้เห็ดญี่ปุ่นพี่น้อง <laughs> แอบไปแต่เห็ดนี่นะครับ แกงแบบอีสาน อีสานบ้านเฮา แต่ว่าได้เห็ดญี่ปุ่น ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักชะอมนะครับ ชะอมก็ได้มาครับ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวตักแม่ใส่ไหมก่อน เพิ่นบ่กินชะอมนะครับ เฮาก็ใส่ธรรมดาก่อน แต่ผักกะแยงแซ่บๆ นี่พี่น้อง เครื่องเคียงเฮา ขาดบ่ได้คือผักกะแยงนาเด้อพี่น้อง ตำโอแกงอันบวกมือ ผมใส่บักพริกหลอไปเลย เนี่ย พิเศษ พิเศษเลยเด้ พริกหลอนี่ กินแบบชั่วอาชั่วอาโลดพี่น้อง คนซะก่อนพี่น้อง ข้าวเบือสิติดหม้อ เดี๋ยวรอบัดสุกครับพี่น้องเด้อ รอบัดสุก แล้วขึ้นเวทีกลางกันเลย บุ้ย สุดยอดหล่อ เทิงแดงเทิงหนุ่มบาดนี่ โอเคครับผม โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง แกงหน่อไม้สดๆ พี่น้อง เบ้ย ซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่นัวขนาดเลยนะครับ เอา ผมสิใส่เลยเด้บัดนี้ รวมเลยเด้ ใส่เห็ดใส่หยังเลยเด้ ใส่เห็ดผักอีตู่ลงไปเลยเด้ เบ้ย พุ่นน่ะเต็มหม้ออายะเลยพี่น้องเอ้ย คักบ่ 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 เห็ดสุกก็โอเคแล้วพี่น้อง แต่ว่าสุกแซ่บ แกงหม้อใหญ่เลยพี่น้อง ปึ๊บ แกงหน่อไม้สดๆ เอ้ย ครับพี่น้อง มา ขึ้นเวทีกลางกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ขึ้นเวทีกลางกันเลย เห็นบ่พี่น้องนะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอันนี้ลงไป เดี๋ยวผมตักให้แม่สายไหมก็จะเข้าแล้วก็เดี๋ยวใส่ผักชะอมปิดท้ายรายการนะครับ สุดยอด แกงหน่อไม้สดๆ แบบนี้ เห็นบ่ โอะๆ เลย คุณบักพริกหลอเฮา โอเคครับผม เดี๋ยวรอใส่ผักชะอมปิดท้ายรายการ เดี๋ยวตักก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปรอบสุดท้าย รอบมิดไนท์ ปิดท้ายด้วยผักชะอม นี่ ผักเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ใส่ผักชะอมเข้าไปก็สุดยอดแล้ว แกงอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ใส่ชะอมเข้าไป แม่สายไหมเพิ่นบ่มัก แต่ว่าแกงใส่ต่างหากให้เพิ่นแล้วล่ะนะครับ ใส่ผักชะอมลงไป อ่ะ พี่น้องเอ้ย ใส่ผักลงไปก็สุกกันเลยนี่ ขึ้นเวทีกลางได้บาดนี้ ขึ้นเวทีกลางกันเลยครับผม พริกลูกโดดโอะโอะ โอเค เรียบร้อยครับผม สุกแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวปิดฝา แกงหน่อไม้สดๆ ครับผม กันอยู่นะครับเด้อ กินด้วยกันครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเลยได้บัดนี้ โอ้ย ใส่ผักขาเยอะๆ พริกหลอเข้าไปใส่บาตรพี่น้อง หาพริกหลอบ่มีเนาะ นะ แกงหน่อไม้ครับผม อันนี้แจ่วบอง ทอดปลาจักหน่อย เป็นพิธี โอ้ นี่เด้ พริกหลอ พริกหลอ แล้วก็พริกหนุ่ม โอ้ มีอยู่สองลูก 2 เม็ด 2 เม็ด โอเคครับ เดี๋ยวชิมมันก่อน เดี๋ยวจางจักหน่อย จางไว้ พอดีละ แจ่วบอง โอเคครับ แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้สด